ก๊อกน้ำเซ็นเซอร์แบบเนี้ยจำเป็นต้องมีไหมเฮียอยากได้อะจำเป็นมั้ง ตัวนี้เป็นก๊อกของ COTTO ราคา 3,000 นิดๆแต่จะต่อเป็นไหมเนี่ย จิบจิบคือเฮียว่ามันก็ไม่ยากนะ เริ่มจากแกะน็อต2ตัวที่ก๊อกนี่ออกมาก่อนครับ แล้วก็เอาแหวนตัวนี้ออกมาครับ เสร็จแล้วใส่ก๊อกเข้าไปในอ่างครับ คือสายไฟกับสายน้ำมันติดมากับตัวก๊อกแบบนี้เลยครับ แล้วเราก็มุดเข้าไปใต้อ่างครับ เอาแหวนใส่เข้าไป แล้วก็เอาน็อตยึดตัวก๊อกเข้าไปครับ ก็ไขให้แน่นทั้ง2ตัวเลยครับ ตัวนี้เป็นกล่องควบคุมครับ เปิดฝามันออกมาข้างในมีกล่องใส่ถ่านครับ เราก็เอาถ่านขนาด 2A 4 ก้อนใส่เข้าไปครับ ก็ปิดฝาเรียบร้อยครับ แล้วก็ต่อขั้วสายไฟตรงนี้เข้าไปนะ แล้วก็เอากล่องถ่านเก็บเข้าไปครับ แล้วเอากล่องควบคุมเนี่ยไปติดที่ผนังครับ แล้วเวลาติดกล่องเนี่ยก็กะระยะมันให้พอดีครับ ให้สายน้ำมันพอดีอ่ะ แล้วเอาสายน้ำของก๊อกอะมาต่อด้านนี้ครับ ด้านน้ำออก ก็ขันให้พอตึงๆครับ สายตัวนี้เป็นสายเซ็นเซอร์นะ ก็ต่อเข้าไปที่ขั้วสายไฟตรงนี้ครับ ต่อให้ถูกด้านนะ ต่อไปก็เอาสายน้ำดีครับ อันนี้ไขเข้าไปด้านน้ำเข้าครับ เนี่ยสายน้ำดีมาจากตรงนี้นะ แล้วก็ไขเข้าไปตรงนี้ด้านน้ำเข้าครับ แค่นี้แหละครับ เสร็จแล้ว มีแค่3เส้นครับ แล้วก็เปิดวาล์วน้ำใช้ได้เลย โหล test โหล test โอเค ใช้ได้ คือมันไม่ได้ติดตั้งยากมากนะ ทีเนี้ยเฮียก็มีก๊อกเซนเซอร์ไว้ใช้ที่บ้านแล้วนะ ดูไฮโซ ดูรวย ชอบก็จัดไปครับ กดซื้อที่ตะกร้าตรงนี้ได้เลยนะ ลืมบอกเขารับประกัน 5 ปีด้วย ไปละ